และ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของทุกๆท่าน กราบขอบพระคุณ คณะ อาจารย์นะครับขอเรียกอาจารย์ทุกท่านว่าอาจารย์แล้วกันนะครับเพราะว่าทุกท่านได้ให้ความรู้กับพวกเรานะครับทั้งด้านการทำงานทั้งด้านการดำเนินชีวิตประจำวันพวกเราก็จะนำทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านให้ไปไปดำเนินการชีวิตของเราเองให้รวยรวยและก็รวยครับ
ถ้าทำในสิ่งที่เคยทำก็จะได้ในสิ่งที่เคยได้ ถ้าอยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ ต้องกล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ